มาอยู่กับผมอีกแล้วใน รายการอะไรก็ช่างนะครับ ก็จะมาพบกับ Hand Spinner อีกแล้ว ซึ่ง Hand Spinner นะครับ จะอันนี้สองอันนี้นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า แต่อันนี้จะอยู่ในราคาในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท เอ้ยสี่ร้อย ซึ่ง ทางร้านเขาก็ไม่ดีเลยนะครับ ที่ดูสิครับ มันเป็นรุ่นเดียวกันซะที่ไหนเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ นะ ไม่เท่ากันเลย แสะเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องเป็นรุ่นแบบพวกนี้แหละ ถึงจะใส่ได้พอดี เนียบเนียนเป๊ะ นี่ครับ แรงครับ ก็แรงอยู่ เอ่อ อันนี้ก็ fidget spinner เหมือนกันนะ แต่ส่วนอันนี้ผมรู้สึกว่าจะไม่ค่อยแรงนะ อืม เอ้ย นั่น แล้วก็ อันนี้นะครับ เป็นแบบสายรุ้งนะ ก็สวย ตรงนี้จะเป็นสีทองครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นสายรุ้ง สวยนะครับ แต่มันเล็กมากเลย เล็กกระทัดรัด ก็พกพาได้ง่าย ซึ่งอย่างเดียวที่ผมไม่ชอบมันก็คือ มันไม่มีเสียง เหมือนกับอันนี้นะครับ อันนี้เสียงดัง อย่างเช่นเนี่ยครับ จะเป็นเสียงดังเลย แต่ยังไงผมก็ชอบนะครับ มันสวยดี แล้วก็ ซื้อมาแพง ก็ ก็ เร็วอยู่นะ อืม เร็ว อืม จะมา ทดสอบ ความแรงกันเลยนะ โดย โดยแค่ นิดๆหน่อยๆ โดยทดสอบความแรง อืม แค่นี้แหละ ทดสอบกันเบาๆ ก็สวยนะ เหมือนนี่จะแรงกว่าใครเพื่อนเลยนะ ไม่ใช่หรอกอันเนี้ย อันนี้จะ สาม สามนาทีนะครับ อันนี้จะสาม สามถึงสี่นาที แต่นี้ นาทีเดียวครับ อันนี้อยู่แล้ว อันนี้ประมาณห้าสิบสี่วินะครับ นี่ดูสิครับ สองอันนี้ครับ ใครจะชนะกันแน่ครับ นี่ครับ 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 ซึ่งผมก็มี hand spinner แบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบลูกตา ซึ่งผมก็รีวิวไปในคลิปก่อนแล้ว ก็ผมบอกแล้วว่า อันนี้ผมจะซื้อมาแจกเลยนะครับ อันนี้ผมจะซื้อมาแจก ซึ่งข้อที่จริงอ่ะ ผมชุดเบานะครับ ที่จริงมันต้องนานกว่านี้นะครับ แต่ผมชุดเบาไง อืม นี่ครับ ซึ่งผมก็รีวิวผมบอกไปแล้วนะครับว่า เอ้ยไม่ใช่ ผมจะบอกใหม่เลย ว่าอันเนี้ยถ้าได้ห้าพัน sub เอ้ยห้าร้อย sub subscribe ผมจะสุ่มแล้วก็จะแจกเลยนะครับ แต่ยกเว้นอันนี้นะครับ ผมไม่แจกนะครับ ผมจะแจกสองอันนี้ แล้วก็ไอ้แบบลูกตา แล้วก็แบบ แบบหน้ายิ้มอ่ะ เป็นรูปหน้าคนยิ้มอ่ะ ใช่ ที่ตรงขอบๆตรงนี้จะเป็นรูปยิ้มนะครับ ผมก็จะแจกครับ จะเป็นสี่คนที่ได้รับนะครับ ส่วนนี้จะเป็นรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สอง เอ้ยไม่ใช่ ไอ้ลูกตารางวัลที่สาม อันเนี้ยรางวัลที่สี่ ส่วนไอ้ ไอ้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 อันนั้นอะ ไอ้หน้า ไอ้รูปหน้าเนี่ย จะเป็นรางวัลที่ห้ารางวัลสุดท้าย จะไอ้รางวัลที่ห้านี่จะเป็น hand spinner นะครับ จะเป็นของปลอม ซึ่งก็หยุดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ชนะ ที่จริงมันต้องชนะนะครับ แต่ผมเผลอไปโดนมัน อีก เออ ผมนี่ จะไปโดน จะทำมันจะเป็นจากทำจากอลูมิเนียมนะครับ ส่วนนี้จะทำจากพลาสติก แต่ส่วนตรงเนี้ยทำจากเหล็กเนี่ย ท่าเด้ง นี่ท่าเด้งท่าเด้ง ฮัทชอบหยิบไม่ได้ ซึ่ง ซึ่งอันของแท้เนี่ยมันจะไม่เหมาะกับไอ้นั้นมากสักเท่าไหร่นะ จะไม่เหมาะกับการชุดด้วยนิ้วมากเท่าไหร่ จะเหมาะกับแบบนี้มากกว่า แบบนี้แหละ จะเหมาะมัน ซึ่ง ก็ตัดคลิปไปนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้กันเป็นการเสียเวลาจากการถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้ใกล้แล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะรู้ผลแพ้ชนะกันแล้ว ซึ่งอันนี้ก็ slow motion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  ผมบอกแล้วครับ ว่ามันก็ได้สองถึงสามนะได้ได้สามถึงสี่นาทีเลยนะครับ แต่ช่วงที่เมื่อกี้นี้ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ลมมันแรงครับ มันตีไอ้พวกกรอบพวกนี้ครับ มันมากระเด็นใส่นะครับ มันก็เลยอันนี้ก็เลยช้าไปหน่อยหนึ่งนาทีกว่าๆเลย ซึ่งก็ถ้าถ่ายใหม่ก็เสียเวลานะครับ ซึ่งก็ตกลงเหมือนเดิม ห้าร้อยซับ แล้วค่อยรับไปเลยนะครับ Hand Spinner นะครับ แจกนะครับเนี่ย แจก แจก Hand Spinner อันนี้ไม่เอา ไม่ใส่ ผม ผมก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับ นะครับ